สวัสดีค่ะพบกับช่องปินยอกแอน
สวัสดีค่ะ ลูกว่า
แฟ
แฟมิ
มิลี่
ลี
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวขนมสี่อย่างจากเซเว่นนะคะ
ใช่ค่ะเพิ่งซื้อมา
ที่จริงมันเป็นสามอย่างแหละแค่แค่ว่าซื้อนี้มาสองอันเท่านั้นนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าที่มีก็จะมีเป็น ลูกอมชินจังรสโคลา อันนี้ก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะคะ
ลูกอม
เป็นลูกอมองุ่นเนาะ
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลที่มันมีของเล่นแล้วก็เม็ดลูกอมเล็กๆให้นะคะ
ไข่
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลอง
แกะ
แกะไข่เซอร์ไพรส์ก่อนละกัน
ใช่ค่ะ
อ่าน้องจะสีชมพูนะคะ มาแกะเลย แกะยากมากแกะดูให้นี่ค่ะ
พี่ปีนสีเขียวเหมือนกัน
นี่นะคะ เรามันจะมาแกะไข่ก่อน แกะของลูกว่าก่อน
แกะให้หน่อย
มาพี่แกะให้ อันนี้นะคะก็จะมีของเล่นแถมให้ด้วย เป็นรถสีแดง
แล้วก็
สติกเกอร์
ใช่
สติกเกอร์ tattoo นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรูป ตัวแรดนะคะ อ่า แล้วเราจะมาดูขนมกันนะ
คันหนู
ขนมแกะตรงไหน
มันมีล้ออยู่นะคะหมุนได้
นี่ขนม
หมุนได้
แกะไม่ออก แกะ ตอนนี้ก็แกะได้แล้วนะคะ แกะได้แล้วนะคะ เราจะมา เทใส่อ่าอันนี้นะคะ โอ้
ว้าว
มีทั้งหมด สี่สีนะคะ สีส้ม สีเขียวนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีชมพู ลูกว่ากินเลย
กินให้หมดนี่นะ
อืม เดี๋ยวเรามาลองชิม
อร่อย
อ่า ลองชิมสีส้ม อ่ะ
อร่อย
สีส้ม เลย กินเลยสามสองหนึ่งกิน ก็จะเป็นเม็ดหวานๆเนาะ
อืม
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว หนูจะเอาลูกอมของหนูนะคะ มารวมกับของลูกวาน
อืม
ของหนูได้ แทททูรูปน้องแกะนะคะ เดี๋ยวของหนูว่าได้แหละของหนูได้ เป็นคนที่ใส่ เออ เสื้อรูปแกะนะคะ เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายคลิปนะ เราก็จะมาแปะให้ดู
เออพี่พี่ปิ่นเอารถไว้วางไว้ตรงนี้
นี่นะคะ ของหนูเป็นรถสีน้ำเงิน
หนูเป็นรถสีแดง จอดรถ
ตอนนี้นะคะก็แกะได้แล้วโอ้โห นี่นะคะสีส้มล้วนๆเลย เทกับของลูกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เราจะมาลอง เอ่อคนละหนึ่งเม็ดนะคะ ทั้งหมดสี่สีอ่ะว่าจับเลยสามสองหนึ่งกิน อันนี้เป็นสีส้มนะคะ อืม อร่อยมาก ต่อไปก็ สีเหลืองบ้างนะคะ สามสองหนึ่งกิน
อืมอร่อย
สีเขียวบ้าง
ข้างนะ เราขอกินเม็ดหนึ่ง
สามสองหนึ่งกิน
เออข้างในงานจะเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลต แบบนี้นะคะ ว่าต้องมาโชว์ตรงนี้ นะคะเป็นช็อกโกแลตนะ อยู่ข้างใน
อืม
อร่อยมากมาก
สีชมพู
สีชมพูบ้างนะ อ่ะ สามสองหนึ่งกิน ช็อกโกแลตข้างในค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็มีค่ะกินหมดแล้วค่ะ
นี่กินกินมาสีสีนะคะ รสชาติเหมือนกันหมดเลย เขาน่าจะ ไปย้อมสีเนาะ งั้นต่อไป เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีแปะแทททูให้ดูด้วยนะคะ รอดูเลย ต่อไปนะคะ เย็น พันช์ป๊อปเหรอ เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบว่า ลูกอมสีม่วงๆนะคะ
แล้วก็
อันนี้
แล้วก็จริงจัง
อันนี้เป็นลูกอมรสโค้กของชินจังนะคะ เป็น
เฮ้ย
นี่นะคะ แล้วก็เปิดฝาเลย
หาซื้อ
โอ้
ได้จ้ะ
มันมีเปลือกเปลือกอะไรก็ไม่รู้
อยู่ตรงนี้ค่ะถ้าอยากซื้อก็ต้องซื้อที่นี่นะ
นี่ไง
อยากกินนะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
นิดเดียว โอ้โหนี่
อืมอร่อยมาก
นี่มันจะอมเยอะขนาดไหน
เขาบอกว่ามีที่เสียบแหละ
ใช่ใช่
โอ้ <laughs> อร่อยนะคะรส เป็นรสองุ่นนะคะหวานหวาน แล้วก็มีฝาด้วย <laughs> ทาปากแล้วล่าสุด อ่ะต่อไปนะ เราจะมากิน ลูกอมชินจัง รสโคล่านะคะ
วักวักวักตักตักตัก
โอ้ แผ่นอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไร
อันนี้เป็น เขาบอกว่าเป็นเลเวลเจ็ดสิบห้านะคะ
นี่ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
มันจะเป็นลูกอมแบบจริงจังแบบนี้เลย
นี่นะคะ อีกหน้าก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ตรงนี้นะคะเขาเขียนว่าสองดาวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนอะไรกัน
นี่ค่ะ
แล้วงั้นเรามาดู มาดูก่อนว่าซองหน้าซองเหมือนกันไหมเอ้ยทุกคน หน้าซองไม่เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นหลายๆรูปเลยเนาะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสาม
พี่ปีนอีกอันนึงมันตกลงไป
อันนี้มี มีเจ็ดเม็ดเจ็ดแบบเลยนะคะ ก็คือเจ็ดแบบไม่ซ้ำกันเลยค่ะ อันนี้
อืม
อ่าลูก ลูกว่าจะเลือกลายไหนเลือกเลย
หนูเอาเลือกลาย ลายเออ ลายที่มันน่ารักน่ารักหน่อย
นี่ไง เอ้ยไม่ใช่ทุกคน มีเจ็ด เจ็ดเม็ดนะคะหกแบบ ก็คือที่ซ้ำกันก็มี สองเม็ดนี้นะคะ อ่ะลูกว่าเลือกเลย พี่เอาเม็ดเอาเม็ดไหน พี่เอาเม็ดนี้แล้วกัน
หนูเอา
หนูเอาเม็ดนี้นะคะ
หนูเอาเม็ดนี้ค่ะน่ารักดี นี่ค่ะ
โอเคยากมาก
นะคะ หนูเลือกเลยนี้ด้วย
โอ้ทุกคน มันหนูก็ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นกลมๆนะ อันนี้ เป็นลายเลยค่ะ เหมือนกับหน้าปกเลยนะ
อือฮึ
เอามาลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมพร้อมกับลูกว่า ใส่ไว้ในนี้ก่อน ลูกว่าเลือกลายนี้นะคะ เอื้อ
เอื้อ
ได้แล้ว
ย้ายตึงค่ะ ย้ายตึง
ใช่แล้วนะคะตอนนี้ อ่ะ อ่ะ ถือเลย เดี๋ยวกินพร้อมกัน นี่นะคะ กินหอมมาก กินแบบว่าโคล่าเลยนะคะ สามสองหนึ่งกิน
อมปะ
อืม
อมไปมันก็รสโคลาค่ะ
อร่อย เรือโคล่านะคะ
อืม เขียนว่า
ตรงนี้นะคะเขียนว่า โคล่านะคะ
ข้างบน
อ๋อ ถึงว่าทำไม เรามีกลิ่นโคล่านะคะ ฮะมันเขาเขียนว่ามีกลิ่นโคล่าด้วยเนาะ อร่อยมากเลยอะ เป็น โอ้โอนะคะ หวานหวานเปรี้ยวๆเนาะ แข็งมาก สี่อย่างที่เราคุ ที่เราซื้อมานะคะก็ รู้ว่าคุ้มไหมคิดว่าคุ้มไหม คุ้มไหม ไม่คุ้มเหรอ
อืม
มีทั้ง ลูกอมนะแทททูแล้วก็มีรูปอันนี้มาด้วยเนาะเนี่ยมีอันนี้ด้วยมีรถด้วยคุ้มไหมพี่คิดว่าคุ้มอ่ะ รู้ว่าคุ้มไหม เอาไปเจียไม่อย่าไปแคะมือ
อืม มันติดค่ะ
อย่าไปแคะ มันอร่อยนะ อมไปแบบว่า
อ้าว
หวานหวานมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ
เปรี้ยวๆอมหวาน
ก็จะไป แกะแทททูกันนะคะ แต่ว่า โอ้โห เออเออ no โอ้ แข็งมาก ฟันเกือบแตก เอาเพิ่งแกะ อือหือใส่เลยใส่เลย
กินเม็ดหนึ่ง อืม
เอามา เอาไปเลยกินเลย อ่าให้ทูอีกอัน อืมก็แปะอันนี้นะคะ น้องแปะแรดนะ แปะเป็นรูป แรดนะคะ เป็นสัตว์ ได้ อันนี้อ๋อ ไม่ให้แกะค่ะเป็นองุ่น เดี๋ยว ขอไปเตรียมน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำอยู่ใกล้ๆเลย แต่ว่าต้องหาอะไรมาซับด้วยนะคะเดี๋ยวขอไปหาก่อนเนาะ